สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาพ้อกับช่องวิถีเกษตรครับ มื้อนี้สิมาเฮ็ด ปลูกชวนชมรากตะขาบเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็อันดับแรกเราก็มาเบิ่งรากก่อนครับว่าเราสิวางในตำแหน่งแบบใดครับนี่ ต้นนี้ก็เป็นชวนชมรากตะขาบสเต็ป 2 เด้อครับนี่ ก็เริ่มมาเลยครับนี่ เราก็ใส่มะพร้าวสับใหญ่นะครับเนาะ รองก้นเนาะ แล้วเราก็ใส่ดินปลูก ใส่ปุ๋ยรองก้นครับ แล้วก็เราก็สิมาปั้นโพนเนาะครับเนาะ ภาษาอีสานเนาะครับเนาะ ปั้นโพน ถ้าภาษากลางก็บ่รู้แน่ บ่แน่ใจนะครับเด้อว่าปั้นอิหยัง นี่ครับ เฮ็ดเป็นเนินแบบนี้นะครับนี่ ปั้นเนินบ่ นี่ครับ ประมาณนี้แหละครับนี่ ปั้นเนินแล้วเราฉีดน้ำให้มันชุ่มๆ จักหน่อยครับ เพื่อให้ปั้นง่ายเนาะครับเนาะ ปั้นโพนให้มันเข้ารูปกับต้นชวนชมของเรา ครับ หน้าตาก็สิประมาณนี้นะครับ นี่ก็เริ่มได้แล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้แหละ หลังจากนั้นเราก็เอาต้นไม้ที่เราวางโครงสร้างรากไปแล้ว เราก็มาวางครับนี่ เวลาเราปั้นเนินปั้นโพนนี่แหละครับ ก็ให้มันอยู่ ให้มันเข้าล็อกกับรากพอดีนะครับเด้อ บ่ซั้นรากชวนชมเราก็สิอาจจะบ่งามได้ครับ อาจจะบิดจะเบี้ยวได้ครับ ก็แล้วแต่คนมักเนาะครับเนาะ อันนี้เป็นเทคนิคของผมเองครับ มักไผมักมันนะครับนี่ แต่นี่เป็นแค่แนวทางซื่อๆ ครับนี่ เราก็สิมาเริ่มล็อกรากกันครับ ล็อกรากนี่ผมก็เอาเป็นก้านบักยมนะครับเด้อ วัสดุที่หาใช้ได้ง่ายจากท้องถิ่นเฮานี่แหละครับ จากหน้าบ้านเฮานี่นะครับนี่ เราก็ล็อกประมาณนี้นะครับนี่ ก็ล็อกไปเรื่อยๆ ครับ ไอ้ส่วนที่ผมล็อกรากไว้ที่มีหนังยางรัดเป็นไม้ลูกชิ้นนะครับเด้อ เป็นไม้ลูกชิ้น เป็นวัสดุใกล้มือใกล้โตครับ ที่เฮาสามารถหาได้เองครับนี่ ซื้อก็บ่เท่าใดหรอกครับ บ่จักบาทดอก ครับ เฮาก็ล็อกไปเรื่อยครับ สิล็อกจักอันก็ได้เด้อครับเด้อ ต่อรากต่อเส้นนี่ แล้วแต่เฮาครับ แล้วเฮาก็จัด เฮามักตรง เฮาก็ดัดรากให้มันตรง เฮามักคด เฮาก็ดัดรากให้มันคดเนาะครับเนาะ แล้วแต่ไอเดีย แล้วแต่มุมมองของคนที่มัก และของคนที่เฮ็ดเนาะครับเนาะ การปลูกชวนชมนี่ก็เหมือนลายเซ็นของเฮาครับ เหมือนลายเซ็นของเฮา เฮามักแบบใดเฮาก็เฮ็ดครับ บ่มีผิดบ่มีถูกครับผม ชวนชมนี่ การปลูกชวนชม การแต่งรากชวนชมครับ บ่มีผิดบ่มีถูกเนาะครับเนาะ เฮ็ดไปตามสไตล์เฮาครับ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ ครับ ก็จะประมาณนี้ล่ะ ครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วครับนี่ หลังจากที่เราปลูกนี่ประมาณอาทิตย์ 2 อาทิตย์เด้อครับ นี่เพิ่นสิแทงยอดแทงใบออกมาครับ ก็สิเริ่ม ไม้ก็สิเริ่มกินปุ๋ยกินหยังเนาะครับเนาะ ก็สิเริ่มสดชื่นมากกว่านี้ครับ ก็สิงามครับ ครับ เสร็จแล้วครับนี่ หลังจากนั้นก็สิเอาปุ๋ยครับ เอาปุ๋ยสูตรเสมอเนาะครับเนาะ ปุ๋ยละลายช้าครับ ใส่ แล้วก็เอายาฆ่าแมลงในเชื้อดินเนาะ ในดินเนาะครับเนาะ โรยครับ ศัตรูพืชเนาะครับเนาะ ศัตรูพืชโรย เป็นปุ๋ยกำจัดศัตรูพืชเนาะโรย แล้วก็เดี๋ยวเราก็สิเอาดินกลบหน้าเลยครับ เสร็จแล้วครับ ก็จะประมาณนี้แหละ ไกลแหน่จักหน่อยเด้อครับเด้อนี่ แล้วก็ดินกลบหน้าเขาครับ แล้วกดให้ตึงๆ มือครับ แล้วก็นี่เสร็จแล้วครับ นี่สามารถเอาออกแดดรดน้ำได้เลยนะครับเด้อ